คลิปนี้นะครับ ต้นไม้ที่ผมจะทำบอนไซก็คือ อ่าไทรใบมะดันนะครับ ต้นเนี้ย ผม เสียบกิ่งเอาไว้ นะครับ คือผมเสียบ อ่าผมเพาะชำชำเอาไว้ <coughs> ในกระถาง จาก วันเวลามันเนิ่นนานมาแล้วนะครับ จากที่กิ่งเล็กๆ เท่าเท่านิ้วมือ แต่ว่าตอนเนี้ย ราก รากเขาชอนชัยจน ใหญ่พอ มันดึงออกไม่ได้ แต่ผม ต้องการรากเขานะครับ จุดประสงค์คือรากเขาได้ จะ เอาไปทำเกาะหินนะครับ แล้วจะตัดต้น ก็กลัวว่า ต้นมันจะ ถ้าเสียหายมันก็จะใช้ไม่ได้ วันนี้ มีทางเลือกนะครับ ให้ผมทางเดียวก็คือต้อง สละ กระถางใบนี้นะครับ เพื่อที่จะ เอาเอารากเอาต้นไว้ แล้วก็ไปเลี้ยงใส่กระถางใบใหม่นะครับ อันนี้ก็คือจะสละ ขอ สละชีพเพื่อที่จะได้ราก ของต้น ไทรใบมะดันนะครับ ผมต้องกระเทาะกระถาง โดยที่ว่าถ้าเราต้องการตัดก็เสียดายนะครับ ก็เลย ยอมเสียกระถางใบนี้ไปนะครับ <coughs> ราก รากเขายังอยู่นะครับ ราก ตรงเนี้ย เราสามารถที่จะ เอาไปเลี้ยง ก็คือเอาไปเกาะหิน หรือทำรากโหย่งได้นะครับ ราก กว่าจะเลี้ยงได้ขนาดนี้ก็คือเราผมตัดยอดมาเอ้ยตัดกิ่งมากิ่งมาชำในกระถางนะครับ แล้วมันนานแล้วนะครับ นานจนลืมแล้ว ก็เลย จะเปลี่ยนกระถางแล้วก็ ต้องสละ กระถางใบนี้เพื่อที่จะ รักษารากเข้าไว้นะครับ จะตัดก็เสียดายลำต้น ก็ไม่ได้นะครับ ก็เลยต้อง ยอมเสียกระถางไปนะครับ แล้วก็คลิปนี้นะครับ เดี๋ยว คลิปต่อไปก็ ผมจะ <coughs> เอารากเขา เลี้ยงในกระถางนะครับ ต้องไปดูก่อนว่ามีหินพอที่จะให้เขาเกาะหรือเปล่า เพราะว่า ผมก็ไม่ได้เตรียมหินพอที่จะเหมาะสมที่เขาจะมา เขาเรียกว่าอะไรนะเกาะหินนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับพี่เพื่อนนะถ้าใครชอบก็ฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ บอนไซหน้าใหม่ครับผมขอบคุณครับ